สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันนะครับพี่น้องในช่วงค่อนแจ้งของวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนส่วนใหญ่ วันนี้ต้องบอกว่าภูมิทัศน์อากาศของบ้านเรากำลังมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะฮะ ก่อนอื่นเรามาส่องพายุเข้าไทยนะฮะเรื่องของพายุเข้าไทยที่โหมโฆษณากันปานฟ้าจะถล่มทลาย ทั้งที่อุตุนิยมวิทยาไทยเราก็ยังไม่ได้ออกแจ้งเตือนอะไรเลยนะครับ เตือนหรือ action อะไรเลย ก็มีคำถามเข้ามามากมายนะฮะ ก็ซึ่งก็ผมดูแล้วก็หลายต่อหลายท่านนะฮะก็คงจะกังวลนะครับ กังวลเรื่องวางแผนเก็บเกี่ยวนะฮะมีความกังวลกัน ซึ่งในวันนี้ผมขออนุญาตลงเลขนะฮะ ลงวิชาการลึกสักนิดหนึ่งนะฮะคือจะตอบพี่น้องด้วยสูตรนี้ครับ ที่เห็นเนี่ยครับ ก็งัดจากเทคตอนเรียนนะครับ มาวิเคราะห์กันนะฮะก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์กันคร่าวๆเล่นๆกันแล้วกันนะครับ พี่น้องอย่าจริงจังอะไรมากนะฮะเพื่อให้เป็นแนวคำตอบของพี่น้องหลายท่านที่ถามกันเข้ามามากมาย ซึ่งทั้งนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะฮะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้สูงเพราะเราเมนวลมือไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ราคาพันล้านนั่นเองครับ อธิบายสั้นๆกับพี่น้องแบบนี้ฮะไม่ต้องไปจำมันนะฮะเอาแค่ผ่านหูเฉยๆเปลืองสมองเปล่าๆนะฮะไม่ได้ใช้หรอกครับ ผมเพียงแต่จะบอกที่มาที่ไปเท่านั้นเองมันมีที่มาที่ไปที่พูดเนี่ยครับ จากในภาพเราก็จะคำนวณสิ่งที่เรียกว่าแรงความชันของความกดอากาศนะครับ ว่าพายุจะเข้ามาจริงหรือไม่นะฮะ ก็ฝรั่งก็เรียกว่า pressure gradient force นะฮะตัวย่อก็คืออะไรครับ PGF นั่นเอง ซึ่งเป็นแรงตั้งต้นที่ทำให้มวลอากาศเคลื่อนที่ฮะสั้นๆง่ายๆ มันก็คือแรงการพัดของลมดีๆ นี่เองนะครับ ถ้าท่องสูตรแบบนักเรียนนักศึกษาก็จะอ่านว่า PGF นะฮะอัลฟานะฮะตัวนั้นอัลฟาเดลต้า P ต่อเดลต้า D นั่นเองนะฮะแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจก็หมายถึงแรงของลมนั้นมักจะแปรผันไปตามความต่างของความกดอากาศ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวข้างบนนะฮะ หารด้วยความต่างของระยะทางระหว่าง2จุดนั้นนะฮะ ก็นั่นก็หมายความว่าแรงลมจะแรงแค่ไหนนะครับพี่น้องมันก็ขึ้นอยู่กับนะฮะตัวแปรก็คือความต่างของตัวเลขความกดอากาศสูงที่เคลื่อนมาลบกับตัวเลขความกดอากาศต่ำที่ต่ำกว่าหารด้วย ระยะทางที่มันห่างกันนั่นเองนะครับของพี่น้องครับ ดังนั้นนะครับจากที่ผมคำนวณการเคลื่อนของความกดอากาศคร่าวๆเนี่ย ข้างๆตัวผมเนี่ยบนแผ่นนี้ครับ ทั้งแรงดึงระหว่างลมหนาวกับพายุในทะเลคือแรงที่ดึงลมหนาวให้โหมลงมาบนทะเลจีนใต้นะฮะกับแรงปะทะระหว่างลมหนาวกับซากพายุหรือหย่อมที่ ก็จะเข้าไปในภาคอีสานซึ่งเป็นแรงบีบอัดหรือแรงช้อนนะฮะที่จะทำให้เกิดฝน เราก็จะเห็นผลลัพธ์มันออกมานั้นก็มีความชันสูงมากเลยนะครับพี่น้องเห็นแล้วเนี่ย ความชันสูงมากเห็นตัวเลขน้อยๆแบบนี้มากนะครับเพราะว่าความชันคือพลังที่สร้างลมแรงนะครับถ้าลมสงบนี้เราจะได้เลขตัวศูนย์นะฮะเป็นศูนย์ตัวเดียวหรือเลขตัวเดียวข้างหลังทศนิยมตัวที่3นะครับ แต่วันนี้เราได้ทศนิยม2ตัว แต่ PGF แบบนี้นะครับลมก็เรียกว่าจะโคตรแรงเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าผลหารมันสูงปี๊ดอย่างนี้โดย PGF 0.026 เนี่ยครับในทะเลจีนใต้ก็จะทำให้ลมผิวพื้นแนวนอนเนี่ยแรงมากนะครับนั่นก็คือพายุแรงแน่นอนฮะ สำหรับ PGF 0.014 ที่ภาคอีสานเนี่ยตามภาพนี้ครับก็จะทำให้เกิดแรงช้อนอากาศในแนวตั้งที่ ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ หมายถึงลมนะครับฝนเดี๋ยวค่อยพูดกันนี่ก็หมายถึงว่ามีการยกตัวนะฮะยกตัวขึ้นมาของอากาศนะครับ นั่นก็แปลว่าการปะทะอากาศนะมีแน่ๆนะฮะจะเป็นพายุหรือหย่อมก็น่าจะเข้ามานะครับลมถึงแรงได้ขนาดนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือหลักการของความชันนะฮะหรือเกรเดียนนะพี่น้องแบบคร่าวๆนะย้ำกันอีกครั้งนะครับ ฟังผ่านหูให้รู้เฉยๆนะครับพี่น้องไม่ต้องไปคิดตามก็ได้ครับ โดยจากแบบจำลองความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเลรันในวันที่6ถึง11พฤศจิกายนนะฮะ สิ่งที่เราเห็นในแบบจำลอง ECM ตัวนี้ก็คือการงัดข้อกันเห็นไหมครับพี่น้อง งัดข้อกันระหว่างยักษ์2ตัวนะฮะที่มีประเทศไทยอยู่ตรงกลางนะฮะเป๊ะเลยจากด้านบนแล้วก็ตรงทะเลจีนใต้นะยักษ์ตัวแรกก็คือยักษ์ตัวผลัก ก็มาจากทางตอนบนก็คือประเทศจีนนี่คือมวลอากาศเย็นจัดในคลิปก็ในระดับ 1,016 ที่ผมใช้คำนวณไปเมื่อกี้นะ 1,016 เฮกโตปาสคาลมีคุณสมบัติที่หนักเย็นและแห้งนะฮะ มันกำลังทำหน้าที่ผลักลิ่มอากาศเย็นลงมาอย่างแรงนั่นเองนะครับสำหรับยักษ์ตัวที่2ก็เป็นยักษ์ตัวดึงนะฮะตัวดึงก็คือพายุไต้ฝุ่นในทะเลจีนใต้ค่าความกดใกล้ศูนย์กลางก็อยู่ที่977นะฮะที่ผม เอากระดาษให้พี่น้องดูเมื่อกี้นะฮะคุณสมบัติของเขาคือเบาร้อนและชื้นนะฮะทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องดูดฝุ่นหรือตัวดึงขนาดยักษ์นะฮะ และเมื่อตัวผลักลมหนาวกับตัวดึงพายุเนี่ยครับ ก็มาจ้าเอกันเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องมันจึงเกิดสิ่งที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนั่นก็คือความชันของความกดอากาศ Pressure Gradient หรือ PG นะฮะที่สูงปี๊ดเลยซึ่งทำให้การงัดข้อครั้งนี้เป็นการเร่งให้มวลอากาศเย็น ไหลทะลักลงมาหาพายุนะฮะด้วยความเร็วสูงนะครับพี่น้องกลายเป็นลมหนาวที่ แรงมากนะฮะที่ค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวนะครับ และจากกลไกทั้งหมดข้างต้นเนี่ยนะฮะเราสามารถตอบคำถามสำคัญได้2ข้อดังนี้ครับพี่น้อง ข้อแรกก็คือพายุลูกใหญ่เนี่ยจะเข้าถล่มไทยโดยตรงไหมนะฮะฟันธงเลยนะครับน้อยมากครับใกล้เคียง 0% ครับเพราะกำแพงลมหนาวที่แข็งแกร่งนะฮะและก็แห้งเขาจะสกัดไม่ให้พายุเคลื่อนตัวเข้ามาทางทิศตะวันตกแบบลึกๆนะ หรือเข้าไทยได้เลยนะครับ ตัวพายุนะเขาจะถูกบีบนะฮะให้เคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามเห็นไหมครับพี่น้องประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายนนะฮะ โดยคำถามที่ 2 แล้วซากพายุหรือหย่อมโลที่เราเห็นอยู่นะฮะที่ไหลเข้าไปทางภาคอีสานล่ะฝนจะจัดหนักแค่ไหนใช่ไหมครับ นี่ก็คือจุดพีคของการวิเคราะห์ครับพี่น้อง หลังจากพายุขึ้นฝั่งเวียดนามมันก็จะถูกตัดเชื้อเพลิงนะฮะพอขึ้นฝั่งปุ๊บ เชื้อเพลิงก็ถูกตัดนะฮะนั่นก็คือไอน้ำอุ่นจากทะเลและก็เขาก็จะปะทะกับลมหนาวด้วย ฉะนั้นเขาก็จะจึงส่งผลให้เขาสลายร่างอย่างรวดเร็วนะครับกลายเป็นแค่ซากหย่อมความกดอากาศต่ำหรือที่เราเรียกว่าริมนาโลนะฮะ โดยค่าความกดนั้นขยับขึ้นมาเห็นไหมครับพี่น้องทางอีสาน 1,200 ถึง 1,500 เฮกโตปาสคาลทันทีก็ไหลเข้ามาปกคลุมบ้านเราแบบนี้นะฮะทีนี้เรามาดูกันนะครับหย่อมตัวนี้เครื่องในเขาเนี่ยฮะเครื่องในนะครับเขาจะแห้งหรือเปียกนะฮะ ซึ่งถ้าหากเราดูแค่แผนที่ความกดอากาศเนี่ยฮะที่เราวิเคราะห์กันไปแล้วเนี่ยฮะด้วยลมหนาวที่แรงก็จะทำให้สภาวะแห้งและจมตัว มันควรจะสลายเมฆของหย่อมจนเกือบหมดถูกไหมครับพี่น้องทำให้เราได้แค่หนาวแห้งและก็ลมแรงเหมือนอะไรครับ เหมือนถ่านไฟแดงๆเนี่ยตกลงไปในดงน้ำแข็งแห้งนะฮะประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะพี่น้องใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อเราเอาโมเดลแผนที่คาดการณ์ฝน 24 ชั่วโมงมาดูเป็นไงครับพี่น้องในวันที่ 6 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน ก็ ECMWF เขาก็อาจจะตะโกนบอกกับเราว่ามันคนละเรื่องเลยนะครับกับที่เราวิเคราะห์กันไว้เมื่อกี้นะครับ โมเดลฝนกำลังโชว์อะไรครับโชว์พาวนะครับคือฝนหนักถึงหนักมากเห็นไหมครับพี่น้องเข้ามาเป็นลูกเลยตกกระหน่ำตรงแถวที่หย่อมความกดอากาศต่ำวิ่งเข้ามาซึ่งเป็นบริเวณที่ ลมหนาวปะทะกับหย่อมความกดอากาศต่ำซากพายุนั่นเองโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนบนของไทยก็ไหลไปลิ่มไปเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะบอกกับพี่น้องว่านี่ไม่ใช่การขัดแย้งกันของโมเดลนะครับที่ผมวิเคราะห์ไปแต่นี่คือกลไกที่แท้จริงนะฮะที่ ECMWF กำลังบอกกับเราว่า แท้แล้วนะครับพี่น้องลมหนาวจะแรงแต่มันไม่ใช่หนาวแห้งนะครับมันคือหนาวชื้นก็คือ cold and wet นะครับ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นกลไกทางอุตุนิยมวิทยาเขาเรียกว่าการยกตัวของอากาศตามแนวปะทะนะครับไม่ใช่ว่าพายุเคลื่อนเข้ามาฮะเห็นกลมๆแบบนั้นหรือภาษาฝรั่งเขาเรียก overrunning leaf นะครับแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือโดยหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากพายุนะฮะแม้พายุจะสลายร่างไปแล้วเนี่ยมันก็ยังอุดมไปด้วยความชื้นนะครับพี่น้อง ที่ออกมาจากทะเลแล้วก็มีความเบานะฮะเบาซึ่งเมื่อลมหนาวเคลื่อนที่เข้ามาหาเนี่ยก็ไม่ได้กดทับนะฮะไม่ได้กดทับหย่อมจากข้างบนนะครับแต่มันจะเข้ามาช้อนนะครับพี่น้องช้อนเข้าไปใต้หย่อมนะฮะใต้ตัวของหย่อมจนอากาศชื้นถูกบีบอัดและบังคับให้ลอยตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วไอน้ำมหาศาลจากหย่อมนั้นจึงกลั่นตัวจนเทกระหน่ำลงมาเป็นฝนหนักอย่างที่เราเห็นในแผนที่ฝนนั่นเองครับ ดูแล้วนะครับดูอย่างนี้แล้วนะฮะอันนี้ผมพูดถึงโมเดลเขาคิดนะครับที่ผมบอกกับพี่น้องเนี่ยโมเดลฝนเขาคิดแบบนี้นะครับ ดูแล้วพี่น้องที่กำลังยังไม่เกี่ยวหรือวางแผนเกี่ยว แล้วค่อนข้างมีกังวลใจสูงมากเลยใช่ไหมครับเมื่อเห็นแผนที่ฝนแบบนี้แต่ผมจะบอกกับพี่น้องว่าหน้างานจริงๆแล้วนะฮะสำหรับการยกตัวของฝนที่เกิดขึ้นจากสภาวะอากาศ หรือสถานการณ์ลมหนาวช้อนหย่อมแอลหรือเย็นช้อนร้อนชื้นเนี่ยฮะที่เราเรียกกันแบบติดปากเนี่ย มันคือสถานการณ์ปราบเซียนนะครับพี่น้องโมเดลคำนวณพลาดได้ง่ายมากเลยผมดูแล้วเนี่ยมีโอกาสสูงนะฮะที่หน้างานจริงๆนะฝนจะน้อยกว่าที่ ECM คาดการไว้ถึง 50% ขึ้นไปครับ เพราะอะไรหรือครับ เพราะอะไรหรือครับก็มี3ปัจจัยนะครับที่ผมนั่งคิดอยู่นะฮะ3ปัจจัยเหตุหลักที่ผมมองได้ก็คือนะครับพี่น้องข้อแรกเลยก็ลมหนาวที่ไหลลงมาช้อนเนี่ย ช้อน หย่อมเนี่ยอาจจะแห้งนะครับแห้งกว่าที่คิดโดยถ้ามวลอากาศเย็นตัวจริงที่แผ่ลงมามันดันแห้งสนิทและแรงจัดกว่าที่โมเดลคำนวณไว้ พลังแห้งของมันอาจจะชนะขาดเลยนะครับพี่น้องแล้วก็สลายความชื้นไปได้ส่วนใหญ่ฝนก็จะน้อยลงเหลือเพียงโปรยปลายกลายเป็นฟอกกี้ฉีดผ้าเท่านั้นเองครับ ข้อที่2เลยก็คือหย่อมแอลหรือซากพายุเนี่ยฮะอาจจะมีเชื้อเหลือน้อยครับเชื้อชื้นเนี่ยครับ โมเดลอาจจะคิดบวกเกินไปครับว่าพายุหอบความชื้นมาได้แบบ 100% เต็มๆนะฮะแต่ในความเป็นจริงนะครับพี่น้องพายุอาจจะเทฝนทิ้งใส่เวียดนามกับลาวไปเกือบหมดแล้วก็ได้นะฮะทุกท่านอย่าลืมนะครับผมเคยวิเคราะห์อะไรให้ฟังครับ เพราะว่าบ้านเรานะฮะตรงลาวกับเวียดนามนั้นมีภูเขาอันนำนั่นเองครับอันนำหรือเขาเรียกว่าเจียงเซินเนี่ยคอยดักความชื้นอยู่นะฮะซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็เพิ่งเกิดไป ได้ไม่กี่วันเนี่ยฮะในพื้นที่อีสานจากแนวสอบของลมจำกันได้ไหมครับมันควรจะมีฝนแต่มันไม่มีฝนนั่นเองนะฮะ พอลมหนาวมาถึงนะครับเข้าช้อนหย่อมเนี่ยฟองน้ำในตัวของหย่อมมันก็จะดันหมาดๆเท่านั้นนะฮะเกือบแห้งเสียก่อนไม่ได้ชุ่มโชกเหมือนในโมเดลที่คิดไว้นะครับน้ำฝนที่บีบออกมาเลยน้อยกว่าที่คาดการไว้ครับ ปัจจัยสุดท้ายเลยนะครับพี่น้องก็คือจังหวะเวลาหรือ timing นะครับมันจะเพี้ยนไปจากเดิมที่โมเดลคาดไว้นะหากเพี้ยนนะครับนั่นก็คืออะไรครับ เพี้ยนโดยแค่ลมหนาวมาถึงเร็วหรือช้ากว่าที่โมเดลคิดไปไม่กี่ชั่วโมงฮะองศาที่มันปะทะกับหย่อมโลก็เปลี่ยนไปแล้วครับผลลัพธ์ของฝนก็จะเพี้ยนไปจากเดิมมหาศาลนะฮะสรุปก็คือ ECMWF เนี่ย เขาเพียงแต่กำลังชี้ว่าความเสี่ยงสูงสุดว่าเราอาจจะเจอฝนหนักและหนาวชื้นเท่านั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงหน้างานมีตัวแปรที่อ่อนไหวมากครับพี่น้องที่กังวลก็ไม่ต้องไปตกใจมากนะครับแต่ยังไงเราก็ไม่ควรประมาท โดยอะไรครับโดยการเกาะติดนะฮะอัปเดตโมเดลของไอ้ดนคนเล่าเรื่องคนนี้ไว้นั่นเองครับ กลับมาดูลักษณะอากาศกันครับพี่น้องในวันนี้ครับ ก็คือตามฟอร์มเราก็มาเริ่มกันที่บริเวณความกดอากาศสูงนะฮะหรือมวลอากาศเย็นจากจีนก็ได้แผ่กำลังลึกลงมากว่าเมื่อวานอีกครั้งนะฮะข้างบนเห็นครับอย่างเห็นได้ชัด เราจะเห็นแนวความกดอากาศเท่ากันนะฮะไอโซบาร์ที่ระดับ 1,016 นะครับอากาศเย็นไปจนถึง 1,020 เลยเส้นหนาวเลยนะครับอัดแน่นอยู่บริเวณทางตอนบนของเวียดนามนะฮะ และที่สำคัญคือลิ่มหรือขาของมันเนี่ยฮะแนวเส้น 1,012 ถึง 1,014 เฮกโตปาสคาลก็ได้ยื่นลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนอีกแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกโดยทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างหย่อมความกดอากาศต่ำ2ตัวที่อยู่บริเวณอ่าวมัตตบันและ ในทะเลจีนใต้ครับ และวันนี้ยังคงมีลิ่มความกดอากาศสูงนะครับด้านล่างนะครับพี่น้องมองด้านด้ามขวานของไทยนะฮะอีกหนึ่งแขนงนะครับที่แผ่ไป ขึ้นมาปกคลุมบริเวณแหลมมาลายูนะฮะด้านล่างของภาคใต้ด้วยครับ โดยกระแสลมมรสุมใกล้ผิวพื้นเราจะเห็นการหมุนวนแบบทวนเข็มนาฬิกาของหย่อมแอลทั้งสองฝั่งทะเลอย่างต่อเนื่องนะฮะ และกระแสลมทั้งสองระบบนี้ก็ยังคงพัดมาเชื่อมต่อก่อเกิดเป็นแนวลมสอบนะครับ Convergence Zone หรือแนวปะทะของลมพาดผ่าน บริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนครับ แต่ในทางกลับกันนะครับพี่น้องเราจะเห็นกระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มาจากความกดอากาศสูงหรือออกมาจากแผ่นดินนะฮะ เขาก็จะเริ่มพัดเข้ามาปกคลุมด้วยกำลังปานกลางนะครับซึ่งมีลักษณะเป็นลมที่จมตัวและแห้งนะครับหรือไดเวอร์เจนเข้ามาแทนที่ความชื้นเดิมนะครับในพื้นที่ไหนครับทางตอนบนของไทยนะครับก็คือภาคเหนือและภาคอีสาน และถัดไปก็เป็นการเคลื่อนไหวของกระแสลมบนในวันนี้นะครับพี่น้องว่าเราจะเห็นทางตอนบนเหนืออีสานก็ถูกแทนที่ด้วยสันความกดสูงเหมือนเดิมนะครับแนวลิด มันเป็นขอบของแอนตี้ไซโคลนนั่นเองที่พัดมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็วกขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วพัดตามเข็มนาฬิกาซึ่งลมลักษณะนี้ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะกดอากาศไว้นะฮะทำให้เมฆก็พัฒนาตัวได้ช้าหรืออาจจะไม่ได้พัฒนาตัวเลย ในขณะที่บริเวณภาคกลางนะฮะลมบนยังคงพัดเป็นลักษณะสอบกันของลมตะวันตกและลมตะวันออกอยู่บ้างนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับกระแสลมยังคงพัดประสานสอดคล้องกับลมล่างในทิศทางเดียวกันครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเรานำปัจจัยทั้ง3ชั้นบรรยากาศที่ว่าเนี่ยครับพี่น้องในชั้นต้นนะครับมาประกอบรวมกันเป็นสัญลักษณ์บนแผนที่โมเดลคาดการณ์ฝน 24 ชั่วโมง เราก็จะได้ภาพสภาวะอากาศในแต่ละภาคออกมาดังนี้ครับ ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับพี่น้องดูนะครับฝนเริ่มลดลงเลยเห็นไหมครับด้วยทั้งสองภาคนี้โดนคอมโบกดทับนะฮะทั้งสองชั้นเลยนะฮะ ชั้นล่างโดนมวลอากาศเย็นนะฮะที่เป็นอากาศแห้งและหนักอีกทั้งลมล่างก็เป็นลมจมแห้งเย็นกดลงมาชั้นบนนะครับก็โดนสันความกดอากาศสูงกดทับนะฮะตามลูกศรสีเหลือง ก็ซ้ำอีกนะฮะก็อากาศถูกครอบงำทั้งบนทั้งล่างเมฆก็ไม่สามารถก่อตัวได้มากนะครับฝนจึงยุบลงไปอย่างที่เห็น ภาคกลางและภาคตะวันออกเราจะเห็นทำไมสองภาคนี้ยังคงเป็นพื้นที่ที่ฝนชุกหนาอยู่เห็นไหมครับ นั่นก็เพราะว่านี่คือสมรภูมิหลักนะครับพี่น้องที่ร่องมรสุมยังคงปักหลักพาดผ่านเป็นแนวที่ลมล่างจากหย่อมแอลทั้งสองฝั่งทะเลวิ่งเข้ามาอัดหรือสอบกัน แม้ลมบนจะเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับพี่น้องแต่ลมล่างก็ยังปะทะกันอย่าง ได้ถึงพริกถึงขิงนะฮะก็จะพอเพียงที่จะทำให้เกิดฝนชุกต่อเนื่องในแนวร่องนี้ครับวันนี้ พื้นที่ภาคใต้นะครับวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปครับภาคใต้บนเพชรบุรีประจวบยังคงโดนหางหรืออิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกอยู่ ก็ยังคงทำให้มีฝนตกอยู่นะครับแต่ทำไมภาคใต้ตอนกลางลงไปถึงตอนล่างนะฮะเห็นไหมครับฝนจะกลายเป็นแค่หย่อมๆทั้งที่ลมล่างและลมบนก็พัดประสานกันดีคำตอบนั้นก็คือมีลิ่มความกดสูงนะครับพี่น้องจะเอากำนะครับดันแผ่มาสกัดหรือกดบริเวณแหลมมาลายูพอดีนะครับมันจึงไปขัดขวางประสิทธิภาพในการยกตัวของอากาศชื้นนั่นเองครับ โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตก 24 ชั่วโมงข้างหน้าใน 7 โมงเช้าวันนี้นะครับวันที่ 2 พฤศจิกายนไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 3 พฤศจิกายน ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนเชียงรายพิษณุโลกสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะฮะ ภาคอีสานนะฮะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี พื้นที่ภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะฮะร้อยละ 60 ของพื้นที่นะฮะตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑล พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองเช่นเดียวกันกับภาคกลางนะฮะ60 ของพื้นที่ตกได้นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ไปดูภาคใต้นะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ตกได้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสสป.ลาวพื้นบ้านนะครับฝนตอนบนก็ลดลงนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองเฉพาะตอนล่างนะครับ 40-60 ของพื้นที่ตกได้ที่แขวงสาละวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก ปิดท้ายกันด้วยคลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตรในขณะที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรและอันดามันตอนล่างคลื่นสูง 1 เมตรสวัสดีครับ